เปิดค่าตัวเจชนาธิปหากย้ายกลับมาค้าแข้งในไทยลีกก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะครับหลังจากที่มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำประธานสโมสรพราวเสน่ห์ของการท่าเรือยืนยันกับตัวเองด้วยนะครับว่าได้ส่งขนมจีบเจชนาธิป สรงกระสินธ์กองกลางกัปตันทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนตาเร่บิ๊กทีมในเจลีกญี่ปุ่นหวังดึงตัวมาร่วมทีมจริงๆนะครับแล้วก็มีการสอบถามไปยังคาวาซากิฟรอนตาเร่เพื่อขอซื้อตัวเจแต่ทางสโมสรต้องการเก็บเจไว้ใช้งานในฤดูกาลนี้ครับอย่างไรก็ตามสถานการณ์ของเจกับฟรอนตาเร่ปีนี้ไม่ค่อยดีนักเริ่มกันที่คาวาซากิฟรอนตาเร่ครับปีที่แล้วนะครับพวกเขาเร่งเครื่องไม่ทันครับทำได้เพียงแค่จบฤดูกาลด้วยการวืดแล้วก็ได้เพียงรองแชมป์เท่านั้นนะครับเสียแชมป์ให้กับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสปีนี้ฟอร์มการเล่นของทีมยังไม่ดีขึ้นนะครับยังอยู่โซนกลางตารางอยู่อันดับเก้าจากการลงสนามไป สิบห้า เกมนะครับเก็บได้เพียง ยี่สิบเอ็ด แต้มครับตามหลังวิสเซลโกเบทีมจ่าฝูงอยู่ถึง สิบเอ็ด แต้มครับโอกาสพลาดแชมป์ติดต่อกันอีกปีมีสูงนะครับแล้วก็มีโอกาสไม่น้อยที่โทรุโอริกิกุนซือของทีมจะถูกปลดออกจากตำแหน่งกุนซือนะครับส่วนเจชนาธิปปีนี้ออกสตาร์ทไม่สวยครับเพราะมีอาการบาดเจ็บต้องพักยาวหลายสัปดาห์ครับพอกลับมาฟอร์มการเล่นก็ไม่เข้าที่เข้าทางแล้วก็ตกสำรวจครับกลายเป็นส่วนเกินในสิบเอ็ดตัวจริงมีโอกาสลงสนามในเจลีกไปเพียงแค่สองนัดนะครับส่วนบอลถ้วยลูวานคัพลงไปสามนัดแล้วก็ยิงไปหนึ่งประตูนะครับผ่านมาครึ่งซีซั่นเจชนาธิปได้ลงสนามเพียงแค่ห้าเกมต้องบอกว่าน้อยมากครับเมื่อเทียบกับค่าตัวที่ฟอนตาเร่จ่ายให้กับคอนซาโดเร่ซัปโปโรไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านบาทครับว่ากันว่าปีนี้อาจเป็นปีสุดท้ายที่เจจะค้าแข้งในเจลีกเพราะหากจบฤดูกาลเขาจะเหลือสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวในวัย สามสิบ ปีครับถามว่าเจล้มเหลวไหมครับในการเล่นในเจลีกต้องบอกว่าเจประสบความสำเร็จแม้ว่าจะไม่ได้แชมป์เหมือนธีราทรบุญมาทันนะครับเพราะว่าเจก็ชนะทุกอย่างหากใครจำกันได้นะครับช่วงแรกที่เจไปเล่นให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรเพื่อนร่วมทีมของเขาแทบไม่ส่งบอลให้เลยนะครับหากชมการถ่ายทอดสดจะเห็นว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆครับแต่พอปรับตัวได้เพื่อนเริ่มเชื่อใจครับเจก็ระเบิดฟอร์มโดยเฉพาะในปี สองพันสิบแปด ถือว่าเป็นปีที่เขาฟอร์มเทพมากๆนะครับเมื่อยิงไป เก้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ทุกรายการครับพาทีมหนีจากโซนตกชั้นไปจบอันดับ สี่ นะครับซึ่งเป็นอันดับที่ดีที่สุดของทีมในรอบหลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับทำให้เขาได้รับเสียงโหวตจากเพื่อนร่วมทีมนะครับให้เป็นผู้เล่นทรงคุณค่าประจำสโมสรในปีนั้นนะครับที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือการติดทีมยอดเยี่ยมเจลีกในฤดูกาล สองพันสิบแปด ครับเจ้าตัวถึงกับพูดหลังขึ้นรับรางวัลว่าตัวเองเนี่ยมาไกลมากๆนะครับแล้วก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปจนก้าว มาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีค่าตัวสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลเจลีกนะครับและที่สำคัญครับเจชนาธิปได้รับการยอมรับจากนักเตะญี่ปุ่นซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจของโลกว่าเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในเจลีกในปัจจุบันนะครับแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วซึ่งนอกจากการท่าเรือนะครับก็ยังมี บีจีปทุมยูไนเต็ดที่ได้รับการยืนยันว่ามีการติดต่อซื้อตัวเจจริงๆครับส่วนค่าตัวของเจนะครับคาดว่าจะอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านบาทนะครับกับสถานการณ์การเงินต้องบอกว่าแพงไม่น้อยนะครับเพราะว่าหลายสโมสรเนี่ยถูกลดค่าสนับสนุนนะครับจากสมาคมถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้าเงินจะกลับมาครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับต้องบอกว่าปีนี้รวมไปถึงปีหน้าบรรยากาศของไทยลีกน่าจะซบเซากว่านี้แน่นอนนะครับส่วนอีกหนึ่ง choice นะครับหากเจต้องการค้าแข้งในเจลีกอาวิสปาฟูกุโอกะนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าพวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับการท่าเรือหากทางการท่าเรือหรือว่ามาดามแป้งนะครับมีการพูดคุยหรือเจรจากับอาวิสปาแล้วก็อาวิสปาฟูกุโอกะเองต้องการตัวเจไปร่วมทีมนะครับก็อาจจะมีการยืมตัวหนึ่งปีนะครับกับสัญญาของเจ้าตัวกับฟรอนตาเร่ที่เหลืออยู่แล้วค่อยกลับมาอยู่แล้วก็ค้าแข้งในประเทศไทยหลังหมดสัญญากับคาวาซากิฟรอนตาเร่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วงนั้นก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่เจมีอายุที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมนะครับกับการกลับมาเล่นในประเทศไทยด้วยวัย สามสิบเอ็ด ปีก็จะคล้ายๆสถานการณ์ของอุ้มธีราทรนะครับที่กลับมาเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังประสบความสำเร็จกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับส่วนอนาคตของเจจะเป็นอย่างไรนะครับก็ติดตามกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจเจ้าเจชนาธิปกันด้วยครับ